สวัสดีครับพบกับอาจารย์กิติคุณ พลวันครับผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่ยิปซีโงเห้งพันธุรัมครับนะฮะและอีกหลายๆศาสตร์นะฮะวันนี้เราจะมาพูดกันกับดวงคนวันอังคารนะครับนะฮะดวงคนวันอังคารว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับดวงการเงินนะฮะดวงการเงินช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับปี 2563 นะครับ ดวงการเงินนั้นนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนั้นได้ไพ่ The World ตามด้วยเด็กถือถ้วยครับ และ9เหรียญ โดยไพ่3ใบนี้นะครับดวงการเงินของคนที่เกิดวันอังคารนั้นนะครับนะฮะ ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับมีเงินมีทองหมุนเงินได้คล่องนะครับด้วยไพ่ The World นะครับคุณจะมีโชคลาภเช่นแทงหวยฮานอยแทงหวยหวยลาวต่างเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับมีเงินมีทองหมุนเงินได้คล่องด้วยไพ่9เหรียญรวมทั้งมีบุตร มีโชคลาภจากบุตรลูกหลานนะครับทำให้สภาวะการเงินของคุณนั้นค่อนข้างจะคล่องมือนะรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะครับส่วนคนที่เป็นเจ้าหนี้นั้นคุณก็นะฮะแม้ว่าจะได้เงินคืนอย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็ทำให้สภาวะการเงินคุณคล่องขึ้นนะครับส่วนเป็นลูกหนี้นั้นโชคดีอย่างว่าเจอเจ้าหนี้ใจดีค่อนข้างจะนะครับผ่อนผันให้เราได้ส่วนคนที่คิดหวังเรื่องของโชคลาภในส่วนอื่นนั้นก็จะมีเข้ามาเป็นระยะระยะและบางรายนั้นนะครับจะได้รับเงินจากคนที่ใกล้ชิดสนิทใจนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนนะครับหรือเพื่อนสนิทต่างๆพวกนี้นะครับในช่วงนี้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงอย่าใจดีใจอ่อนมากเกินไปนะฮะเพราะถ้าใจดีใจอ่อนมากเกินไปนะคุณก็จะมีเกณฑ์เสียเงินจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นเดียวกันนะครับเช่นถูกคนรอบข้างเข้ามาเบียดเบียนโดยที่ไม่หวังดีกับเราเท่าไหร่นะครับเหมือนว่าหมุนไปนานหรืออาจจะแกล้งทำเป็นลืมบ้างนะครับเพราะว่าดวงคุณนั้นนะครับนะฮะในช่วงนี้ไม่ว่าเจอจรัสนะครับมีเรื่องของเงินเข้ามาท่ามกลางวิกฤตนะแต่คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะระวังเรื่องสุขภาพบ้างสุขภาพตัวของคุณเองนะต้องระวังเกี่ยวเรื่องอาหารการกินนะฮะเรื่องอาหารการกินนั้นจะอาจมีผลเสียต่อเรื่องของการเงินคือคุณต้องดูแลสุขภาพดังนั้นคือต้องมีเหตุจำจ่ายเพราะเรื่องสุขภาพของตนเองในช่วงนี้นะครับการทำบุญทำทานนะเสริมดวงตัวเองด้วยการทำบุญร่วมบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลนะครับร่วมบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของโลงศพเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณนะมีสภาวะการเงินที่ดีการเงินที่คล่องขึ้นการเงินที่มีโชคลาภอย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งนั่งสมาธิแผ่เมตตาก็เป็นการเสริมดวงตัวเองด้วยรวมทั้งร่วมช่วยเหลือผู้ที่เขาเดือดร้อนนะครับนะฮะและบางทีนะครับคนที่โชคลาภเข้ามาก็คืออาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเลขทะเบียนรถยนต์เบอร์โทรศัพท์ต่างๆพวกนี้นะครับนะฮะก็อาจจะมีโชคมีต่างพวกนี้เข้ามานะฮะในช่วงนี้บางคนเนี่ยนะครับมองมุ่งหวังว่าโอเคเลขโชคต่างเนี่ยเลข1819ต่างพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวจิตใจของคุณด้วยนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงการพนันไม่เคยสร้างให้ใครร่ำรวยนะครับยกเว้นเราโกงบางทีก็ไม่ถือว่ารวยดังนั้นก็คือเล่นพอ เพราะการพนันนั้นไม่เคยได้สร้างให้ใครร่ำรวยนะครับดังนั้นก็อย่าไปทุ่มเทซะเต็มหน้าเหนียวนะครับนี่คือดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะครับซึ่งดูเหมือนว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยมีเหตุการณ์ดีๆเข้ามามีเงินฟุกๆเข้ามาแต่ก็ต้องรู้จักใช้ด้วยรวมทั้งดูแลสุขภาพด้วยนี่คือปฐมบท ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันอังคารเกี่ยวเรื่องของการเงินในช่วงเดือนเมษายนสวัสดีครับ